สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยใน เอส วี League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน เรามาดู ranking หรือ standing อันดับของทั้ง สิบสี่ ทีมล่าสุดนะครับ ภาพรวมของ ranking หรือ standing สัปดาห์นี้เปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนก่อนที่จะมีการแข่งขันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพียง สี่ ทีมนะครับ ก็คือฮิซามิสุสปริงนะครับ ก็จากอันดับ เจ็ด นะครับ ก็ขึ้นไปอันดับ หก เพราะว่าชนะ พี เอฟ ยู Blue Cats ของน้องแนนชนะทั้ง สอง วันเลยนะครับในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เอสติโมก็จากอันดับ หก หล่นไปเป็นอันดับ เจ็ด นะฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แล้วก็ของเตยหัตถยานะครับควินซี่คาริยะนะครับขยับจากอันดับ สิบ ขึ้นไปอันดับ เก้า ส่วน พี เอฟ ยู Blue Cats ของแนนจากอันดับ เก้า หล่นไปอันดับ สิบ เพราะว่าแพ้ฮิซามิสุสองนัดติดต่อกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ ranking สัปดาห์นี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็โอซาก้ามาโวลัสนะครับหรือ เจ ที เดิมนะครับแข่งทั้งหมด ยี่สิบ ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สาม อันดับ สอง เดนโซนะครับแข่งมาทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบแปด แพ้ สี่ อันดับ สาม ไซตามะอากิโอเมดริกนะครับแข่งทั้งหมด ยี่สิบ ชนะ สิบสี่ แพ้ หก อันดับ สี่ ของเพียวนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket คาวาซากินะครับแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม แพ้ เจ็ด แล้วก็อันดับ ห้า ของน้องบุ๋มบิ๋มนะครับเท่ากันเลยนะครับแข่งไป ยี่สิบ ชนะ สิบสาม แพ้ เจ็ด สัปดาห์ที่แล้วบุ๋มบิ๋มวันอาทิตย์พักนะก็เลยแพ้ อันดับ หก ก็เป็นฮิซามิสุสปริงนะครับเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบสี่ แพ้ แปด อันดับ เจ็ด เอสติโมริเวเล่เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ ชนะ สิบสอง แพ้ แปด และก็อันดับ แปด โทเลแอโร่แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนะ สิบสอง แพ้ สิบ และก็อันดับ เก้า ของเตยหัตถยา บำรุงสุขนะครับที่ขยับขึ้นมาจากอันดับ สิบ เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดนะครับชนะ แปด แพ้ สิบสอง และก็อันดับ สิบ พี เอฟ ยู Blue Cats ของแนนกับนุกนิกนะครับเล่นไป ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด แพ้ สิบสี่ นะครับอันดับ สิบเอ็ด โอกายามะซิเกิลเล่นไปทั้งหมด สิบแปด ชนะ หก แพ้ สิบสอง ทีมนี้เป็นทีมเดียวนะครับที่ใช้ผู้เล่น local ทั้งหมดไม่มีผู้เล่นต่างชาตินะครับอันดับ สิบสอง คุรุเบะเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนะ เจ็ด แพ้ สิบห้า และก็อันดับ สิบสาม อารันมาเล่ยามากาตะของน้องยูฟ่าเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ สอง แพ้ ยี่สิบ ส่วนอันดับสุดท้ายเช่นเคยนะฮะอันดับเดิมก็ของกุนมะกินบิงอันดับที่ สิบสี่ ของน้องไก่เล่นไปทั้งหมด สิบแปด นัดยังไม่ชนะใครเลย แล้วก็สัปดาห์นี้เจอกับทีมของบุ๋มบิ๋มด้วยก็โอ้โห ก็คงยังไม่ชนะใครอีกเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอันดับชั่วคราวนะครับ หลังจากจบการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สรุปก็คือมี หก ทีมนะที่เล่นไปแล้วถึง ยี่สิบสอง นัดนะฮะครึ่งทางแต่ละทีมก็ยังเล่นแบบไม่เท่ากันนะ แต่มีที่เล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดก็มีเดนโซ ฮิซามิสุ โทเล พี เอฟ ยู คุรุเบะ และก็อารันมาเล่ ส่วนทีมที่เล่นน้อยๆ ก็จะเห็นฮะก็จะมีทีมของโอกายามะซีเกิลกับกุนมะกินวิงที่เล่นน้อยที่สุดเพียง สิบแปด นัดนะครับสำหรับโปรแกรม เอส วี League ญี่ปุ่นสัปดาห์นี้นะครับ ก็เริ่มวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็ตรงกับวันเด็กของประเทศไทย เวลาก็เช่นเคยนะโอ้โห ตรงกันแบบหลายคู่เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ มีแข่งพร้อมกัน สี่ คู่ทั้ง สอง วันเลยนะครับ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ เรามาเริ่มคู่แรกเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ของวันเสาร์นะครับ พี เอฟ ยู Blue Cats ของแนนุกนิกนะครับ เจอกับเดนโซนะครับ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ เวลาเดียวกัน อีกคู่หนึ่งคู่ที่ สอง ของอวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ควีนซี่คาริยะของเตยหัตถยามรุงสุขนะครับ เจอกับเอสติโมก็เล่นเวลาเดียวกันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ อีกคู่หนึ่งคู่ที่ สาม ของวันเสาร์นะครับ ก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มนะครับ เจอกับกุนมะกินวิงของน้องไก่ ก็ไม่รู้ว่านัดนี้บุ๋มบิ๋มจะได้พักอีกหรือเปล่า เพราะว่าเล่นกับกุนมะกินวิงก็เป็นอะไรที่ ชนะได้ง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าคนละเกรดกันเลยเนาะ ส่วนวันอาทิตย์ของฮิเมจิ อาจจะเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็วันอาทิตย์จะแข่งเที่ยง ห้า นาที นะครับ คู่ที่ สี่ ของวันเสาร์นะครับ ที่เวลาเดียวกัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ก็คือโอกายามะซีเกิล เจอกับอารันมาเล่ยามากาตะของน้องยูฟ่าโอ้โห คู่นี้ก็น่าจะสนุกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคู่ที่แบบผู้เล่นก็เหนียวแน่นนะ เป็นเด็กๆ ก็น่าจะสนุกเลยนะครับ เที่ยง ห้า นาทีนะครับเวลาที่แตกต่างก็คือคู่นี้แหละก็คือเป็นการพบกันระหว่าง เอ็น อี ซี เลโลเกตของน้องเพียวนะครับ เจอกับโอซาก้ามาเวลัสทีมหัวตารางก็คงเป็นอะไรที่สนุกน่าดูเลย ส่วนวันอาทิตย์นะครับของ เอ็น อี ซี เลโลเกตกับโอซาก้ามาเวลัสเนี่ยเปลี่ยนเวลานะฮะเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็สรุปวันเสาร์เนี่ยแข่งพร้อมกัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เนี่ยมี สี่ คู่ แล้วก็วันอาทิตย์ก็มี สี่ คู่เหมือนกัน เพราะว่าขยับคู่ของเพียวกับ โอซาก้าเนี่ยมาเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ ถ้าอยากดูภาพชัดแจ๋วก็ต้องสมัครเป็นรายเดือนนะครับ ไปที่แอป True Vision Now เลยนะครับ เดือน สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าจะดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะทนกับเสียงของ อัตราต่อรองแต่ละเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ search เข้าไปดูได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ โอ้โห มีหลายช่องเลยนะครับ ที่ถ่ายทอดแต่อาจจะรำคาญเรื่องอัตราต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ทั้ง เจ็ด คนที่เล่นอยู่ใน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับหวังว่าเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไป สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยการกดติดตามกด subscribe ช่อง Jowsports และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ